กระทรวงวัฒนธรรม เบิกงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน เพื่อไปจัดคอนเสิร์ต พ่อมึงตายเหรอไอสัตว์ ไอเหี้ย จังหวัดน่านสุโขทัยพิษณุโลกน้ำท่วม แทนที่จะเบิกงบประมาณมาช่วยคนเหล่านั้นก่อน หรืองบประมาณ ให้กับ คนที่อพยพไปช่วยเหลือเขาในเบื้องต้นก่อนอีควายนี่แม่งเบิกเงินไป อีเหี้ยไปจัดคอนเสิร์ต ไอ้เหี้ยจริงๆเลยมึงเนี่ย ขอให้ได้เบิกงบไม่ได้กินหัวคิว เบิกงบใช้อย่างเดียว แล้วก็เบิกงบไม่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้พวกควายแดงไอ้ควายทั้งหลายแหล่ควายแดงเลือกมันเข้ามาดิมึงเห็นไหมเนี่ยพฤติกรรมมันอะ เพราะพวกควายแดงแท้ๆเลือกมันเข้ามาไอ้เหี้ยมันจึงได้มีอำนาจเบิกงบประมาณนู่นนี่นั่นและอีกอย่างหนึ่งฝ่ายค้านแม่งก็ไม่เคย ไม่เคยค้านเลยเรื่องแบบเนี้ยอันไหนที่มันจะเป็น ทำไมไม่ช่วยเหลือประชาชนก่อนอีควาย